มันปีนี้ก็เป็นที่ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมเป็นไงบ้างความรู้สึกปีนี้
ค่ะ อุ้ยดีใจค่ะ เพราะว่าปีนี้ก็แบบมีคึกคักกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
อืม
แล้วก็เห็นทั้งองค์กรเอกชนต่างๆ หลาย ๆ ที่เนี่ยก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ ซึ่งจะว่าดี เพราะว่าทำให้คนเนี่ยเห็นความสำคัญว่าเฮ้ยเราก็คือเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคือธรรมดาธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราควรได้มีสิทธิ์มีเสียงทุกอย่างและเจ๊ก็เชื่อว่าตอนเนี้ยเรามีสิทธิ์มีเสียง
อืม
มากขึ้นในทุกๆวัน แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะ
หลายคนไม่เข้าใจว่าออกมาทำไมเพราะว่าสมรสเท่าเทียมก็ผ่านแล้วอืม
ก็คือเพราะว่าต่อให้ผ่านแล้วอะไรผ่านแล้ว แต่ความเข้าใจของแต่ละคนน่ะ
อืม
มันยังไม่ผ่านไงเข้าใจไหมสมมุติบางคนไปยังแบบเอ้ยอะไรอะไร
อ่า อืมอืมอืม
อะไรเนี่ยพวกนี้หรือคือยิ่งเราเหมือนบอกกล่าวมากเท่าไหร่ว่าเนี่ยเรามีอย่างนี้นะอยู่ในสังคมนะ
ยอยอ
เราก็คือเป็นเหมือนพวกคุณนะ เราก็คือควรมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากันหมด คือความให้เกียรติความมองเห็นอะไรเงี้ยของเราอยู่ในสังคมคือต้องไปให้ทั่วถึง
เออ
นึกออกไหมคือมันไม่ใช่แค่เรื่องว่าตัวบทกฎหมาย แต่มันคือความเข้าใจ
อืม
ที่ถูกต้องที่แบบว่าอาจจะผู้ใหญ่ที่รุ่นโตกว่าเราที่เขาอาจจะยังไม่เปิดใจรับก็ให้เขาเห็นเยอะๆเห็นเรื่อยๆ จนเขารู้ว่าเนี่ยคือสิ่งที่ธรรมดาธรรมชาติของสังคมนี้ของโลกใบนี้ค่ะ
สมรสเท่าเทียมผ่านแล้วเป็นไงแล้วเราของเรามีแบบไปจดหรือยังหรือว่า
ยังเดี๋ยวรอเคลียร์หนี้ก่อน ตอนนี้เขายังไม่ยอมจดด้วยเพราะว่ารอให้เคลียร์หนี้ก่อน
ชัดเจนอะ อ๋อแต่คือยังไงมันพอมันอย่างเงี้ยเราจดแน่นอนไหมเรารู้สึกว่ามันแบบดีขึ้นไหม
ก็ดีดีดีเพราะว่าก็ทำให้รู้สึกว่าถึงความมั่นใจเลยเจ๊ก็เห็นเพื่อนเจ๊หลาย ๆ คนที่เป็น community นี้ก็ได้ไปจดกัน แล้วก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็แบบมันเห็นอะเวลาเห็นใครที่มีความสัมพันธ์ คือบางทีเราเขาบอกก็อยู่กันอย่างนี้ไม่ได้ต่างไม่แต่เรารู้สึกถึงความมั่นคง ความมั่นใจทั้ง ทางกฎหมายหรือว่าการตัดสินใจต่าง
อืมอืม
ๆ อย่างเงี้ยเราเห็นความมั่นคงในความสัมพันธ์เขามากขึ้น เห็นความเป็นหลักเป็นฐานมากขึ้นก็ดีใจด้วย
เออแต่ว่ายังไงสักวันหนึ่งอะเราไปแน่
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวรอเคลียร์หนี้ก่อนก็ติดต่อมาได้นะคะ
ประมา ณเคสนี้ประมาณปีเดียว
โอ้โห ปีเดียวก็ดูดีดิ น่าจะอีกหลายปีอยู่เหมือนกัน
เอออ่ะ